ค่ะ ชื่อนางสาวนุรไอนีบีรูค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำบูดูบ้านเบอราเปะค่ะสำหรับการผลิตน้ำบูดูนะคะเอ่อเราจะใช้ปลากระตักค่ะเอ่อเราจะใช้ปลากระตักในอัตราสามต่อหนึ่งค่ะ ก็คือเอ่อปลากระตักหนึ่งร้อยห้าสิบโลต่อเกลือห้าสิบโลค่ะ โดยใช้ระยะเวลาการหมักก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ช้าเร็วอยู่ที่ขนาดของปลาค่ะ ถ้าปลาเล็กก็คือจะใช้ระยะเวลาเร็วหน่อย แต่ถ้าปลาใหญ่ก็จะใช้เวลานานกว่านิดนึงค่ะ เราจะใช้อะไรนะ ก็คือเราจะขายเป็นขวด แล้วก็ส่วนใหญ่เราจะเก็บผลผลิตของเราเนี่ยให้ครบกำหนดอายุ ก็คือถ้าสามเดือนเราก็ยังไม่เอา ก็คือเราจะเอาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนอย่างต่ำค่ะ ถ้าเป็นน้ำบูดูสดก็จะกินกับข้าวสวยอะค่ะ กินกับผักลวกผักสดก็ได้ค่ะ หรือจะทำเป็นน้ำยำหรือว่าก็มาตักใส่แกงก็ได้ค่ะ คืออย่างชาวบ้านก็คืออย่างสมัยโบราณอะสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้น้ำบูดูเอ่อเอาไปทำใส่ในแกงก็ได้ แกงเลียง สมัยนี้ก็มีแต่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยนิยมใช้ <laughs> เราบางทีเราไม่ค่อยทำอาหารกัน แล้วก็ในไข่เจียวเขาก็จะใส่เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะใส่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อถ้าไข่เจียวก็จะใส่น้ำบูดู น้ำบูดูน้ำใสค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแกงเลียงหรือแกงต่างๆเนี่ยก็จะเป็นน้ำบูดูข้น มันจะเพิ่มความเพิ่มความเข้มข้นให้กับแกง บางคนก็ชอบกินข้น บางคนก็ชอบกินใสค่ะผลิตภัณฑ์ของเราใช่ไหมคะมีมีน้ำบูดูสดน้ำข้น บูดูสดน้ำใส น้ำบูดูปรุงรส น้ำบูดูปรุงรสก็คือกินกับข้าวสวย กินกับผักลวกเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราจะผ่านการต้ม คือสำหรับคนที่ไม่ชอบกินน้ำบูดูสด แล้วก็ส่วนบูดูปรุงรสเนี่ยจะมีรสชาติออกหวานนิดๆ แต่วิธีการกินก็คือจะกินเหมือนกับน้ำบูดูสดค่ะ แล้วก็จะมีน้ำบูดูข้าวยำ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือบูดูคั่วแห้ง อ่า แล้วก็จะเป็นน้ำบูดูปลาหวานค่ะ บูดูคั่วแห้งเนี่ยจะจะมีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งเหมือนว่าเขาจะคิดสูตรให้เรา จะเป็นของหน่วยงานสถาบันอาหารนะคะพี่โอที่ติดต่อมาค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลงหลังโควิด ก็ติดต่อทางเพจน้ำบูดูสดจูน่าได้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็นเอ่อศูนย์แปดเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ค่ะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ